สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยว สวนรุกขชาติ น้ำตกธารทอง นี่ครับ เวลาปิดเปิดเพิ่น พาเข้าไปเบิ่งน้ำตกธารทอง มาครับ มาเที่ยวน้ำตกธารทอง สวยงาม คนก็มาเที่ยว แดดร่มลมตก มันก็สิมีซุ้มขายกับข้าวหยังอยู่ทางพุ้น สวยครับ
ก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อย ก็สิพอ ทางพุ้นก็สิเป็นขายกับข้าวส้มตำอิหยังละ มานั่งกินนำน้ำตกนี่ ผมก็สิย่างลัดน้ำตกไป นำโขดหินไป ธรรมดาน้ำแถวนี้ก็สิเต็ม หน้าน้ำหลาย มันก็สิเห็นโขดหินบ่หลายปานนี้ แต่ก็ถือว่าน้ำตอนนี้ก็ถือว่ามีพอได้เล่นอยู่ ย่างนำโขดหินไปจั่งซี้ล่ะครับ
สิไหลลงไปพุ้น มาครับ มาเที่ยวที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มันสิเป็นลานหินเย็น แดดร่มลมตก มาพักผ่อน นี่เขาเจ้ามาเที่ยว นักท่องเที่ยวก็หลาย มาครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเที่ยว มาเล่นน้ำ น้ำเย็นแล้วไหลลงไป ก็จะเป็นสะพานไม้ข้ามน้ำตกนะครับ
จุดนี้ก็สิเป็นจุดเล่นน้ำได้ครับ น้ำก็สิหลายตรงนี้ มาครับ มาเที่ยวน้ำตกธารทอง เย็นสบาย น้ำก็หลายอยู่ พอได้เล่นอยู่ ก็สิไหลลงไปพู้น มันก็สิไหลลงน้ำโขงล่ะครับ น้ำตกเส้นนี้ ย่างลงมาเบิ่งเรื่อยๆ ก็สวยงาม ร่มเย็นครับ น้ำตกเนาะ มันก็เย็นสบายแหละ <laughs> มาครับ มาเที่ยว ก็สิช่วงแดดร่มลมตกละ จั่งสิเข้าบรรยากาศแหน่จักหน่อย คันแดดหลายมันก็สิร้อนแดดเนาะ แต่ว่าก็บ่แดดมันก็มีฮ่มไม้ให้พัก เล่นนำฮ่มไม้ชายคาไป เล่นน้ำตกไปนำก็บ่ร้อนดอกครับ มา มา มาเที่ยว น้ำตกธารทอง อยู่อำเภอสังคมน่ะ จังหวัดหนองคาย ก็งามครับ น้ำไหลลงมาตกนำร่องหินไหลมาเรื่อยๆ ส่วนมากคนก็สิมาเล่นช่วงข้างล่างมาพี้ละ มันน้ำไหลดีว่าซั่นเถาะ มีไหลแฮงดีข้างล่าง ช่วงล่าง มาครับ มาเที่ยว อากาศก็ร่มรื่น เย็นฉ่ำกับน้ำตกธารทอง มันก็สิไหลลงไปเรื่อยๆ ล่ะครับ มันก็สิเป็นแอ่งอยู่ อยู่หม่องนี้เป็นแอ่งจักหน่อย พอได้เล่นน้ำได้ น้ำบ่ไหลหนีว่าซั่นเถาะ <laughs>
ก็สิไหลลงไปพุ้นแล้วครับ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อ สวัสดีครับ